สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็มาเจอกับเจ้าดีโด้นะครับ เจ้าดีโด้ เป็น <coughs> สั้นสลับยาวนะครับ แล้วแต่นะครับ สั้นสลับยาว ตัวนี้ 102.3 นะครับ 102.3 ตัวนี้มันธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ มันธรรมดาตัวหนึ่ง นี่นะครับ น้ำไก่ตัวหนึ่งเลย รายละเอียดตักเข้ามาถามได้นะครับ ถามได้เลย 102.3 นะครับ มาหล่อนะครับ ครับผม ถ้าใครสนใจตักเข้ามาได้ครับ เป็นเจ้าดีโด้นะครับ ต่อก็งามเนาะ ต่อก็งามนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม ก็จะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม